คือเคยเจอเคสที่แบบว่าครัวคือตั้งแบบ ผิดฮวงจุ้ยมากๆอ่ะอย่างเงี้ยแบบ
อืม
แล้วถ่ายเลยเช่นคือผนังเนี่ยเตาไฟแล้วก็ติดกับโถส้วมเลยอย่างเงี้ยไปเจอบ้านทักเนี่ยไปถามเขาเลยเนี่ยกินข้าวไม่เคยอร่อยเลยใช่ไหมแบบ
อ่า ใช่
เราได้กินแต่ของยมๆของง่ายๆของดีๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยได้กิน
อ่า ถ้าดูเลือกสถานที่ที่ เสริมกับดวงเราให้ดวงเราดีขึ้นค่ะเราก็ต้องแบบเลือกการซื้อการจองการ
อืม
renovate ต่างๆเนี่ยต้องเลือกฤกษ์ยามที่ดีด้วยเป็นฤกษ์ที่ไปส่งเสริมสถานที่และเป็นฤกษ์ที่ส่งเสริมตัวเราด้วยค่ะคือต้องแบบครบวงจรทุกอย่างอย่างเงี้ยถึงเรียกว่าดี
ใช่ อืม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HR ดวงสวัสดีค่ะจอยนะคะนักวิเคราะห์ศักยภาพเฉพาะบุคคลด้วยโหราศาสตร์จีนค่ะ
ไอชาดัว ครับสวัสดีครับคิมนะครับ Gallup Certified Strength Coach นะครับแล้วก็ Certified Positive Psychology Coaching นะครับ
วันนี้เราก็มาต่อกันที่ซีรีส์ฮวงจุ้ยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็จะมาดูกันว่าเราจะมา คอนโดที่มาวันนี้จะได้ซื้อไหม
อ่า
หรือจะบอกเซลล์ว่าขอคิดดูก่อน
<laughs> อืม
<laughs> นะครับโอเคก็เดี๋ยวให้จอยเล่าคร่าวๆนี่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกว่า
อืม
ฮวงจุ้ยที่เราพูดถึงเนี่ยมันเป็นฮวงจุ้ยแบบไหนยังไง
อืม
อะไรบ้างนะครับ
ก็คือฮวงจุ้ยนะคะจริงๆมาจากทางจีนเนาะแล้วก็มาจากหลายสำนักซึ่งมันก็จะสอนกันหลักๆที่เราจะเอามาอธิบายในคลิปนี้เราจะเอามา3ศาสตร์นะคะก็คือฮวงจุ้ยชัยภูมิฮวงจุ้ยทิศทางแล้วก็ฮวงจุ้ยดาวเหินนะคะหรือว่าเรียกว่าดาวเก้ายุคก็ได้เราก็จะใช้3ศาสตร์นี้เป็นหลัก
อืม อืม ชัยภูมิก็คือ
ชัยภูมิเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราเห็นได้เลยอย่างเช่นเรามองเห็นแบบน้ำพุเห็น
อืม
ตั้งสิงโตหรืออะไรพวกนี้อะไรที่แบบเห็นชัดๆเลยอะค่ะ
อะไรที่บางทีเขาบอกว่าอะไรนะเช่นแบบประตูห้ามตรงกันมองไปข้างหน้าห้ามเจออย่างนั้นต้องมีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือชัยภูมิคือไม่เกี่ยวทิศ
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ส่วนแบบที่สองก็คือทิศทาง
ทิศทาง ก็คือเหนือใต้ออกตกอะไรเงี้ยค่ะซึ่งทิศทางเนี่ยแต่ละทิศมันมีธาตุประจำทิศ
อ่า อืม
ซึ่งแต่ละธาตุเนี่ยก็จะมีอิทธิพลกับแต่ละคนไม่เหมือนกันตามดวงนะคะซึ่งโหราศาสตร์จีนเนี่ยก็จะใช้ธาตุ5อย่างดินทองน้ำไม้ไฟซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีธาตุบางธาตุที่ดีกับเราแล้วก็ธาตุบางธาตุที่ไม่ดีกับเราเราต้องเลือกทิศที่อยู่อาศัยเนี่ยให้ตรงกับธาตุที่ดีกับคนนะคะ
อืม อืม อืมครับแล้วก็อันที่สามก็คือดาวเหิน
ดาวเหินเนี่ยก็จะเป็น เหมือนพลังงานที่อยู่ในสถานที่นั้นๆในบริเวณต่างๆที่มีพลังงานแตกต่างกันมีพลังงานเคลื่อนไหวแล้วก็พลังงานสงบนิ่งค่ะ
อืม นะครับซึ่งดาวเหินเนี่ยอันเนี้ยมันจะบอกว่าจะพูดได้เลยว่าอันนี้มันเหมือนเป็นการ customize เนาะเพราะว่าต่อให้เป็นบ้านที่หันไปทิศเดียวกันแบบแต่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรพลังงานข้างในมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
ใช่ อืม ใช่แต่ละห้องแต่ละพื้นที่แต่ละโซนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็ดาวเหินแต่ละดวงเนี่ยก็บ่งบอก
อืม ใช่
คุณลักษณะของมันไม่เหมือนกันด้วย
อืม
ดวงนึงอาจจะให้เรื่องผลเรื่องเงินอีกดวงนึงให้ผลเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นดาวเหินเนี่ยก็จะมีธาตุของมันเหมือนกันที่เราจะต้องเลือกให้เหมาะกับคนคนนั้นด้วยค่ะ
อืมนะครับก็แต่เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันว่าสมมุติว่าถ้าเราต้องไปซื้อคอนโดแล้วเขามีผังแบบนี้มาเนี่ย
อืม
เราดูอะไรบ้างวันนี้ก็จะเหมือนกับว่าพาทุกคนมาเขาเรียกว่าอะไรมาชมมาแชร์เรื่องของวิธีการทำงานเนาะ
อืม
ในฐานะที่เป็นซินแสเนี่ยเราจะให้เขามาช่วยเลือกคอนโดให้หน่อยเนี่ยเขาดูอะไรบ้างนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าตรงนี้มันก็จะเป็น
อืม
ทิศทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสมมุตินิดนึง
ใช
นะครั่บว่าสมมุติว่าเราได้ทิศนี้ทิศนี้
อืม
นะครับเราดูอะไรบ้างนะครับเพราะว่าบางคนก็จะชอบถามว่าเออเนี่ยได้คอนโดทิศเนี้ยดีไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันดูแค่ทิศหรือเปล่า
อืม ใช่ เพราะว่าตามหลักโหราศาสตร์จีนนะคะ
อืม
เราก็จะแบบใช้ศาสตร์คน
อืม
แล้วก็ใช้ศาสตร์สถานที่ก็คือฮวงจุ้ยนะคะ แล้วก็ใช้ศาสตร์ฤกษ์ยามก็คือเวลาเนี่ยมาผสมกัน เพื่อที่เราจะเลือกสถานที่ เพราะว่าคลิปนี้เราพูดเรื่องฮวงจุ้ยเนาะ
อืม
เราจะเลือกสถานที่ที่มีธาตุพลังงานอะส่งเสริมคน แล้วเวลาเราเลือกที่จะจัดเนี่ยเราก็จะต้องเลือกช่วงฤกษ์ยามที่ดีกับคนคนนั้นด้วย เพื่อให้พลังงานเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวกัน ให้พลังฟ้าพลังดินพลังคนเนี่ยอยู่ใน
เขาเรียก
รูปแบบเดียวกัน
สอดคล้องกัน
สอดคล้องกันเพื่อมาเสริมให้พลังงานผู้อยู่อาศัยเนี่ยมันดีขึ้นไปมากขึ้นนะคะ
อืม โอเคครับเดี๋ยวก่อนจะเริ่มมาแรกก็ disclaimer นิดนึงว่าฮวงจุ้ยอ่ะมันมีหลายสายหลายสำนัก
อืม
นะหลายวิธีการหลายเคล็ดลับวิชาอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นสิ่งที่เราแชร์เนี่ยมันคือมาจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็ตำราที่เราเรียนมานะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับหลายๆคนที่อาจจะเคยไปเรียนหรือว่าเคยฟังจากหลายๆอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็เขาเรียกว่ายกไว้ให้เป็นความเขาเรียกว่าเคล็ดลับเฉพาะบุคคลเฉพาะศาสตร์ละกันเนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่เชิญซินแสคนไหนมาดูอะไรดูบ้านดูอะไรให้ตัวเองเนี่ยก็อยากให้เชื่อใน
อืม อืม ใช่
expertise ของคนที่เราเชิญมาละกันนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยวันนี้เรามาคอนโดผังวันนี้เป็นยังไงบ้าง
คือเราจะ advance ขึ้นนิดนึงคือคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ใช้ผังคอนโดที่แบบง่ายๆแบบ basic ก็คือเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ
อื ม อ่า
ทีนี้เรามาคลิป2แล้วเราก็ต้อง advance ขึ้น เราก็เลยเลือกผังคอนโดที่เป็นรูปตัว L มาค่ะ
อืม
รูปตัว L เนี่ยจะดูยากขึ้นนิดนึงเพราะว่าทิศเนี่ยมันจะมีความแบบไม่ตรงเป๊ะ
เออเออเออ
เดี๋ยวเราเข้าผังกันนะคะ
อืม
ทีนี้มาดูผังกันนะคะเราก็จะเห็นว่าผังเนี่ยเป็นรูปตัว L เนาะเป็นแบบนี้
อืม
ทีนี้เราอะมาลงทิศกันก็คือเราจะเห็นว่าทิศเนี่ยเราได้ทิศเหนืออยู่ฝั่งนี้นะ North นะคะแล้วก็ทิศใต้ South อยู่ฝั่งนี้
อืม
East ตะวันออกอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ West นะคะตะวันตกก็อยู่ฝั่งนี้ ทีนี้เราจะเห็นว่าผังอะมันเป็นรูปตัว L แบบนี้ ทีนี้เราบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะคะว่าคอนโดชั้นค่อนข้างสูงเนี่ยเราจะดูพลังงานชี่ที่เข้าพลังงานชี่คือพลังงานแบบลมเนาะที่เข้าอะจากทางระเบียงห้อง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกห้องที่หันระเบียงไปทางทิศที่ดี
อืม
ทีนี้คลิปนี้เราจะมาพูดเรื่องเจิ้งเสินหลินเสินนะคะคือมันคือทิศที่ดีสำหรับยุคนั้น
อืม อ่า
แล้วยุคนี้มันอยู่ในยุค9ธาตุไฟเนาะ ซึ่งยุค9เนี่ยจะมีอิทธิพลตั้งแต่ประมาณ 2024 ถึง 2054 เนาะ20
อืม
ปี
24 44ป่ะ
44ใช่
44
20 ปี
อ่า
2024 ถึง 2044 นะคะ
สี่สิบสี่อ่า
ก็คือถ้าเราเลือกคอนโดหรือหน้าห้องเนี่ยไปทางยุค 9 ที่เหมาะกับยุค 9 เนี่ยก็จะคอนโดนะจะได้รับพลังงานดีไป
อืม
20 ปีเลย
อืม
ก่อนที่จะเปลี่ยนนะคะจากยุค 9 จะเปลี่ยนเป็นยุค 1 อันนี้ก็จะแบบเป็นอีกทิศหนึ่งเนาะ
อืม
ทีนี้พอเรามาดูยุคตามเจิ้งเสินหลินเสินนะคะดาวที่
อืม
ยุค9เขาอยากให้เป็นดาวสงบนิ่งมันจะไปอยู่ในทิศทางทิศใต้
อืม อืม
ส่วนดาวเคลื่อนไหวเนี่ยจะอยู่ทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงใต้
อืม ออกเฉียงใต้
ใช่ก็คือเราจะ mark ไว้ให้แล้วทิศเหนือนะคะเนี่ย
อืม
ไอตัวยึกๆเนี่ยคือเคลื่อนไหว
อืม
หรือออกเฉียงใต้นะคะตรงเนี้ย
อืม
ยึกๆก็คือเคลื่อนไหวเราอยากได้พลังงานวิ่งเข้าทางนี้หรือวิ่งเข้าทางนี้นะคะสองทางส่วนที่เป็นทิศใต้ที่บอกว่าพลังงานเราอยากได้สงบนิ่งอ่ะเราอยากให้ตรงนี้สงบนิ่งเราไม่อยากได้พลังงานวิ่งเข้าฝั่งนี้นะคะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นพอได้คอนโดแบบรูปแบบนี้มาเราดูแบบอันนี้แบบง่ายๆนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าคร่าวมากๆเนาะเพราะจริงๆเราจะต้องดูซับซ้อนมากกว่านี้แต่อันนี้เรามาแชร์วิธีการดูแบบง่ายๆก็คือเราอยากได้พลังงานวิ่งเข้าทางทิศเหนือเนาะซึ่งตรงนี้ชัดเจนมากว่าห้องตรงเนี้ย
อืม อืม
work ได้พลังงานที่ดีที่เข้าละ
อ่าได้ไปแล้วอืม
หรือจริงๆฝั่งนี้ก็ได้แต่ว่าคลิปนี้ขอพูดง่ายๆเอาเป็นฝั่งนี้ก่อนละกัน
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราได้แล้วค่ะว่าแบบเราอยากได้ห้องฝั่งนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเลือกกันว่าห้องฝั่งนี้ตรงไหนเป็นห้องที่เราสนใจ
อืม
ทีนี้เรามาลงดาวประจำยุคหรือดาวเหินกันหน่อยตรงนี้นะคะคือผังดาวเหินประจำยุค9นะคะก็คือถ้าสมมติว่าใครกำลังจะเลือกคอนโดใหม่ที่กำลังจะเข้าไปอยู่ในช่วงยุค9ก็คือตั้งแต่2024เป็นต้นไปเนาะ
หรือจริงๆอ่ะถ้าบางคนเขานับเป็นอีเวนต์อ่ะเขาจะนับเป็นโควิดเป็นจุดตัด
ได้
จะนับตรงนั้นก็ได้นะ
อืม
ว่าแบบว่าหลังโควิดเนี่ยก็คือปี2019นั่นคือเริ่มแล้วเพราะว่าช่วงเปลี่ยนยุคมันจะเป็นต้องเป็นช่วงที่มันมีอีเวนต์ใหญ่ๆที่มันกระทบทั่วโลกฉะนั้นสังเกตได้ว่าเช่นยุคเก้ามันเป็นยุคอะไรธาตุไฟอินเทอร์เน็ตความเร็ว
อืม ใช่ใช่ อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ย
มันเริ่มมาตอนนั้น
หลังโควิดมันคือเป็นยุคที่ทุกคนออนไลน์ไงนะครับวัดตรงก็ได้
ใช่ใช่ คือต้องบอกว่าเวลาเราเปลี่ยนยุคอะบางทีเราจะไม่ใช้เส้นแบ่งที่ชัดเจนขนาดนั้นมันเป็น
อืม
feel เหมือนกับว่าฝนกำลังจะตกอะมันจะต้องมีแบบลมแรงมาก่อนอะไรอย่างงี้เนาะเราจะแบบรู้สึกได้ถึงพลังงานที่ฝนกำลังจะมาอะไรเงี้ย
อืม อืมอ่ะ
ทีนี้มาต่อค่ะทีนี้พอเราได้แล้วว่าเราเอาโซนนี้เนาะ
ต่อ
เราก็จะเห็นว่าเราอะได้พลังงานผังดาวฝั่งนี้
อืม
ซึ่งฝั่งเนี้ยเราจะเห็นว่าเลขที่ดีอะมันคือเลข99ค่ะก็คือตรงกลางเนาะ
เพราะว่ายุคเก้าก็ต้องเอาเก้าไว้ก่อน
ใช่เราต้องเอา9ไว้ก่อน ส่วน72เนี่ยเป็นเลขที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่เนาะแล้วก็54เนี่ยเราติดเลข5อย่างคลิปที่เราที่บอกไปแล้วว่าเลข5เนี่ยเป็นเลขดินระเบิดก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราจะตัดทิ้ง
เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายการสูญ่เสียนะครับฉะนั้นถ้ามีเลข5อยู่ในผังไหนตรงไหนก็ตามเราตัดช้อยนั้นออกก่อน
ใช ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดเนี่ยค่ะห้องมุม2 ห้องก็คือตรงนี้นะคะตัดออกไม่เอาแล้วก็ห้องมุมตรงนี้ก็คือไม่เอา
อืม อ่า อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหลือ3ห้องให้เราเลือกว่าเอ้ย3ห้องนี้เราจะเลือกห้องไหนดีนะคะ
อืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู3ห้องนี้
อืม
เราได้3ห้องนี้แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นห้อง A ห้อง B แล้วก็ห้อง C นะคะเราจะมาคัดเลือกกันว่า3ห้องนี้ถ้าเราจะเลือกไปอยู่อ่ะเราจะเลือกห้องไหนดี
อืม top three เลยนะเรามาหามงลง
top 3 top 3 ใช่ทีเนี้ยอย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วนะคะแบบสิ่งสำคัญเวลาเราเลือกที่อยู่อาศัยและที่เราต้องดูมากที่สุดก็คือประตูเตียงเตาโต๊ะ
อืมอืม
4อย่างนะคะแต่ว่าทีเนี้ยคือด้วยความที่สมมติถ้ามันเป็นคอนโดใหม่เราจะไม่รู้ว่า เตาไปอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบดูรวมๆเป็นห้องครัว
เออ เรื่องห้องครัวไปก่อน
หรือว่าโต๊ะทำงานเราก็ยังไม่รู้ว่าจะวางตรงไหนอันนี้เราก็เลยแบบยังไม่ได้เอามาใส่เพราะโต๊ะทำงานมันค่อนข้าง
อืม
move ง่ายเนาะวางตรงไหนก็ได้เราก็เลยดูแค่3อย่างก็คือประตูห้องครัวแล้วก็ห้องนอนนะคะ
แต่เดี๋ยวบอกความสำคัญของ3จุดนี้ก่อนอันนี้คือ ประตูเนี่ยมันจะเป็นตัวความสำคัญของประตูคือเป็นการที่ดึงพลังงานเข้ามันตกดาวอะไรมันคือเอาพลังงานของดาวนั้นเนี่ยเข้ามาในห้อง
ใช่ ใช่เหมือนที่บอกตะกี้นี้ว่าคอนโดชั้นสูงอ่ะเราจะต้องดูระเบียงดูหน้าต่างประตูก็เหมือนกันค่ะประตูก็เป็นพลังงานวิ่งเข้าเวลาเราเข้าผลักประตูอ่ะปุ๊บเปิดประตูเนาะลมมันก็จะวิ่งเข้าห้องอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่ไหม อืม อ่าส่วนครัวเนี่ยอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะคือครัวเนี่ยมันหมายถึงธาตุไฟด้วยใช่ไหมกับอีกอันหนึ่งอะครัวมันหมายถึงอาหารการกินความเขาเรียกความกินดีอยู่ดีของคนในบ้าน
อืม ใช
อ่า
่
คือเคยเจอเคสที่แบบว่าครัวคือตั้งแบบ ผิดฮวงจุ้ยมากๆอ่ะอย่างเงี้ยแบบ
อืม
แล้วถ่ายเลยเช่นคือผนังเนี่ยเตาไฟแล้วก็ติดกับโถส้วมเลยอย่างเงี้ยไปเจอบ้าน
อ่า
ทักเนี่ยไปถามเขาเลยเนี่ยกินข้าวไม่เคยอร่อยเลยใช่ไหมแบบ
ใช่
เขาได้กินแต่ของยมๆของง่ายๆของดีๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยได้กิน
อ่า ถ้าดูทรงแบบนี้นะครัวติดกับชักโครกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะติดกำแพงกันนะนอกจากเขากินอาหารไม่อร่อยแล้วอะเขายังท้องเสียบ่อยด้วยเพราะว่าอาหารที่เขากินเนี่ยได้รับพลังงานของเสียไปเรื่อยๆเยอะๆ
เออ ใช่ อืม เออ ใช่หรือเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอ่ะเออมันกินแล้วก็ไม่ได้สดชื่นมันก็กินไปงั้นๆน่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อืม อืม
อืมนะส่วนห้องนอนมันเป็นเรื่องมุมของการพักผ่อน
อืม
อืมนะครับ
คือคนเราใช้ชีวิต24ชั่วโมงอะคือ3ส่วนของ24ชั่วโมงก็คือ8ชั่วโมงอยู่กับการนอนค่ะเพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ที่เราใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะ
อืม
อืม
นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าใน ABC เนี่ย นะเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงอ่ะเราเริ่มจากประตูก่อนนะคะประตูก็คือ A เนี่ยประตูอยู่นี่B อยู่ฝั่งนี้แล้วก็
อืม
C อยู่ตรงนี้นะคะเราก็แบ่ง <laughs> เราก็แบ่งผังนะคะตามนี้เลยเราก็จะเห็นว่า
แบ่ง
ประตูนะคะของห้อง A เนี่ยจะได้18
<laughs> อืม
ส่วนประตูของห้อง B เนี่ยจะได้36แล้วก็ประตูของห้อง C จะได้18
อ่ะเดี๋ยวบอกคนที่ตามไม่ทันจากคลิปที่แล้วก็คือว่าการแบ่งผังเนี่ยก็คือในอย่างศาสตร์ที่เราใช้เนี่ยก็คือว่าเราจะเอาไอ้9ช่องเนี่ยก็คือใส่ลงไปในแต่ละห้องเลยฉะนั้น
อืม ก็คืออันนี้นะคะตรงเนี้ยใส่เข้าไปห้องในห้อง
ใช่ไอ้ 9ช่องเนี่ย เข้าไปแบ่งในแต่ละห้องเลยแล้วก็ดูว่าอยู่ฝั่งไหนคราวนี้การแบ่งโซนเนี่ยพลังงานเนี่ยมันมี3รูปแบบ3ตำราไม่เหมือนกันด้วยอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่า
ใช่ อ่า ใช่
บางคนบอกว่าฉันไม่ได้แบ่งงี้อะไรอย่างที่เคยได้ยินมาเนี่ยคือมันมีหลายตำราแล้วกันนะครับก็
อืม อืม
มันตำราที่คนใช้ทั่วไปมันก็จะเป็นเรื่องการแบ่งเป็นพายเลย
ใช่พายก็คือจะเป็นกลมๆแบบนี้
เอา ใช่
แบ่งนี้ นี้เลย
แล้วก็แบ่งจัดไปเลยอ่ะอันนี้อยู่ตรงนั้นตรงนี้อ่ะกับอีกอันนึงก็คือแบ่งเป็นอะไรนะ
อืม ตาราง9ช่อง
อืม
อืม
ก็เอา9ช่องใส่ลงไป
แบบนี้ก็คือเอานี้ใส่อันนี้อันนี้ไปใส่ในห้องได้เลย
คือพยายามแบ่งให้ได้9เลย
ใช่
ใช่แล้วก็เหลืออีกอันหนึ่งที่มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรหาจุดศูนย์กลางห้องซึ่งถ้าสี่เหลี่ยมเนี้ยหาง่ายก็คือกลางห้องนั่นแหละ
อืม อืม ใช่อ่ะกลางห้องนี้
เออ
จุดตรงกลาง
ใช่นะครับกับอันนี้แบบที่เราใช้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าดูก้อนพลังงานเป็นหลัก
อืม อืมใช่
ว่าว่าอันเนี้ยมันมีแค่4ก้อนหลักอะและ4ก้อนหลักมันตรงกับจุดไหนของใน9ช่องบ้างฉะนั้นเนี่ยพลังงานมันจะไม่ครบ9
ใช่
ของเรา
ใช่เพราะว่ามันจะถูกเส้นแบ่งห้องนะคะตรงเนี้ย ไป
อืมนะครับก็ของเราจะไม่ครบเนาะนะแต่ว่าบางตำราบางอาจารย์เป็นอีกแบบหนึ่งอันนั้นก็ตามที่แต่ละคนไปเรียนมาแล้วกันใช่แล้วแต่สำนักนะครับ
อืม แล้วแต่สำนัก อ่ะโอเคกลับมาที่พลังงานของประตูต่อนะคะประตูเนี่ยเราจะดูดาวน้ำดาวน้ำคือดาวด้านขวานะคะตรงนี้
อืม อืม อืม
ว่าดาวน้ำเนี่ยเป็นดาวที่ดีหรือเปล่าทีนี้เราจะเห็นว่ามันมีเลข8กับเลข6เนาะทั้ง 3ห้อง
อืม
A B C เนี่ยอย่างเลข8อ่ะคลิปที่แล้วเราก็พูดไปว่าเลข8เนี่ยเป็นเลขที่ดีนะเป็นธาตุดินการสะสมเพิ่มพูนทรัพย์สินความร่ำรวยความมั่งคั่ง
อืม อืม
แต่ด้วยความที่เลข8เนี่ยเป็นดาวตกยุคเพราะตอนนี้ยุค9เนาะเลข8มันผ่านมาละ
อืม อืม
ความดีของมันอ่ะก็เลยถูกลดบารมีลง
ก็คือเป็นจักรพรรดิที่ปลดเกษียณอ่า
ใช่คือยังมีบารมีอยู่นะแต่ว่าลดลงนิดหนึ่ง
อืมอืม
ส่วนดาว6ค่ะก็คือเป็นดาวที่ดีมากเหมือนกันเป็นธาตุทองนะคะเกี่ยวกับอำนาจบารมีค่ะความที่แบบมียศลาภมีตำแหน่งอย่างนี้
ใครที่ทำงานที่ต้องเป็นเหมือน CEO คนที่ต้องตัดสินใจ อะไรอย่างเงี้ยใช้อำนาจหรือต้องออกคำสั่งอะไรเงี้ยควรจะต้องอยู่ใน
ใช่
ที่ทำงานหรือที่บ้านที่ดาวหกดี
ใช่หรือคนที่ทำงานราชการก็ตามอะค่ะเพราะว่าเราต้องขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ต่างๆที่เขาตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราเนี่ยค่ะก็ใช้ได้
อืม อืม เออคนใหญ่ข้างบน อืม
อ่ะทีนี้ดาว6เนี่ยเป็นดาวค่อนข้างดีดีตลอดกาลคล้ายๆดาว8
นะ ดีทุกยุคอืม
เหมือนกัน6กับ8เนี่ยดีตลอดกาลแต่ทีนี้พอเราต้องเลือกห้อง A B C นะคะแล้วเราเจอ6กับ8ปรากฏว่าเลข8เนี่ยเป็นดาวตกยุคมันก็เลยเหมือนเสื่อมไปนิดนึงแต่ 6เนี่ยไม่เสื่อมเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเลือกในกรณีเลือกประตูเนี่ยเราก็เลยคิดว่า6อ่ะจะดีกว่า8
อืม อืม อืม
เราก็เลยให้6นะคะประตู
อืม
ให้ห้องดี ทีนี้ต่อจากประตูค่ะเราก็จะมาดูห้องครัว
ครัว
ห้องครัวเนี่ยปกติอ่ะเข้ามาปุ๊บเข้าประตูแล้วอ่ะจะต้องเจอครัวเลยถูกไหม
อืม อืมอืมใช่ถ้าในผังเนี้ยก็คือ ดูทรงแล้วเขาน่าจะกั้นให้เป็นห้องครัว
ก็คือตรงนี้เนาะ
อืม
หรือห้องนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็ห้องนี้อยู่ตรงนี้เนาะเป็นครัวเลย
อืม
ทีนี้ครัวเนี่ยด้วยความที่ครัวนะคะจะเป็นธาตุไฟเหมือนเวลาเราทำกับข้าวเนาะมันก็ต้องมีเตาไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไฟเนี่ยเราจะลิงก์ได้ว่าเวลาไฟเนี่ยมาอยู่ก็คือจะเหมือนคล้ายๆดาวเก้าเพราะว่าดาวเก้าเนี่ยเป็นธาตุไฟนะคะ
อืม ใช่ อืมอืม อืม ฉะนั้นเราก็จะดูว่า ครัววางตรงไหนเราก็จะ assume เลยว่าเหมือนมีดาวเก้าหรือคือมีพลังงานความเป็นไฟอยู่ตรงนั้นด้วยอ่าโอเค
ใช่ใช่ทีนี้เราก็ไปดูว่าพื้นที่นะคะ พื้นที่ที่ครัวจะไปอยู่เนี่ยอ่ะเขาก็คือมาดูฝั่งนี้เป็นดาวภูเขาละ1 3 1เนาะ
อืม อืม
ทีนี้เลข1เนี่ยเป็นธาตุน้ำนะคะแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เจรจาทำธุรกิจการพลิกแพลงการที่มีรายได้เข้า
อืม
ส่วนเลข3เนี่ยจะเป็นดาวธาตุไม้เกี่ยวกับการแข่งขัน
อืม
ทีนี้ถ้า ถ้าดูตลอดกาลเนี่ยเลขหนึ่งอาจจะดีดีตลอดกาลอยู่แล้วส่วนสามเนี่ยอยู่ที่ว่าเขาไปอยู่กับใคร
อืม อืม
จะไม่เหมือนกันแต่ทีเนี้ยมันจะมีศาสตร์ที่ค่อนข้างลึกเข้าไปอีกว่าเวลาหนึ่งเจอเก้าเนี่ยเขาเรียกว่าภาคีสิบภาคีสิบเนี่ยถือว่าได้หลักเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี
ก็คือถ้าในศาสตร์เนี้ยก็คือเขาจะบอกว่าถ้าเลขดาวเนี่ยบวกกันแล้วได้10อ่ะไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็ตามถือว่าดี
อืม อืม ใช่คือจริงๆมันมีเกณฑ์อีกหลายอย่างเลยค่ะ
อืม
มีภาคีเหอถู มีตัวอื่นอีกเยอะแยะมากมาย แต่ตัวเนี้ยเราได้เกณฑ์ภาคีสิบ
อืม
ก็คือพอได้หนึ่งแสดงว่าถ้างั้นอ่ะห้องที่แบบได้เลขหนึ่งอ่ะก็ค่อนข้างดี ก็คือห้อง A กับห้อง C นะคะ
อืมอืม
เราก็ให้คะแนนไป A กับ C อ่ะห้องครัวนะอืม
แสดงว่าแล้วห้อง B เนี่ยครัวไปอยู่ตรงนั้นอาจจะไม่เหมาะ ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามันได้แบบ36คือไม่ถึงขนาดไม่เหมาะนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกันอะระหว่าง3กับ1อะเราเอาหนึ่งดีกว่า เพราะหนึ่งอะมันได้ภาคี
อืม อ่าได้ภาคี
สิบ ใช่
อ่าโอเคนั่นแหละเราก็ต้องดูภาพรวมเนาะแต่ว่าถ้าครัวเนี่ยตอนเนี้ยมี A กับ C ที่เข้ารอบ
ใช่ใช่อ่า
อืม อ่าต่อไปห้องนอน
ต่อไปเรามาดูห้องนอนนะคะห้องนอนเนี่ยห้อง A ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม
อ่าแล้วก็ห้อง B อยู่ตรงนี้ ห้อง C อยู่ตรงนี้นะคะอืม
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทีนี้ห้อง A เนี่ยเราก็จะได้ดาว72
อ๋อ
อ่าห้อง B ได้54
อ่า
แล้วก็ห้อง C ได้72
อ่า
อืม ทีนี้พอมันเป็นห้องนอนอะเราจะดูดาวภูเขาเป็นหลักนะคะเพราะว่าเราแบบนอนเราก็จะนิ่งๆใช่ไหมเราไม่ค่อยขยับทีนี้เราก็จะเห็นว่าห้อง
อืม
A อะได้ดาวเจ็ดห้อง B ได้ดาวห้าห้อง C ได้ดาวเจ็ด
<laughs>
<laughs> คือเป็นดาวร้ายทั้งหมดเลยนะคะเออ
เออ
ห้าก็คือดาวดินระเบิดอย่างที่บอกว่ามันอยู่กับอะไรไม่ดีทั้งนั้นเลยเออ
นี่ระเบิด ใช่แล้วมันป่วยด้วยนะ
ใช
คือมันหมายถึงแบบบางทีมันหมายถึงสุขภาพด้วย
่ อืม อืม
ใช่ไหมเพราะว่าอย่างของจอยปีที่แล้วก็คือนอนดาวห้า
ใช่โดนเต็มๆป่วยแบบ
ดาวจรนะดาวจร
ใช่เราจรห้าคือปกติเราเป็นคนไม่ป่วยเลยค่ะเออแบบแทบไม่เข้าโรงพยาบาลอ่ะ
อืม
แต่ว่าปีที่แล้วก็คือชัดเลยว่าแบบโดน
อืม
คือเราอะก็พอเราเรียนมาเราก็ต้องเก็บสถิติเนาะ
เออ
คือเราก็ไม่ได้แบบเชื่อเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปลองดูว่าเออตรงไหนที่ดีอะดีเป็นยังไงตรงไหนที่ร้ายร้ายเป็นยังไงก็ใช้ตัวเองเป็น case study
นะ <laughs> อืม
ค่ะอ่ะทีนี้ก็คือห้าไม่ค่อยดีส่วนเจ็ดก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันค่ะเจ็ดจะแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับบันเทิงทำให้เราต้องเสียเงินอย่างเงี้ย
อืม ซึ่ง แปลว่าก็ไม่ดีทั้งคู่อ้าว
ไม่ดีทั้งคู่อืม
แต่ถ้าให้แต่ถ้าสมมติว่าถ้าต้องเลือกนะเลือกเจ็ดถูกไหมถ้าในเคสเนี้ย
จริงๆถ้าพูดแบบ ลึกๆอะคือเราไม่อยากเลือกเลย
เออ
เออ
คือถ้าถามสินแสสินแสจะบอกว่าไปดูที่อื่น
อืม ใช่ใช่ใช่อืม
นะครับ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยสำหรับคอนโดนี้
จริงๆก็แบบอ่ะถ้างั้นขอเว้นไว้
นะ เออ
แบบว่าไม่เอาอะทั้งหมดเลย
อืม
อืมห้องนอน
คืออย่างห้องนอนอะสมมติถ้าเป็นห้องบีได้ห้านั่นคือความเจ็บปวดนี่ชัดเจนแล้ว
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นได้เจ็ดถ้าเราไปนอนเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นความแบบว่าห้องเนี้ยจะเป็นห้องที่ เขาเรียกว่าคิดแต่เรื่องเล่นเรื่องเสเพลเรื่องแบบ
เออหรือแบบนอนก็นอนไม่หลับเล่นมือถืออยู่นั่นแหละเล่นเกมตลอดเลยอืม
อะไรอย่างเงี้ย คือ เจ็ดมันเป็นความแบบว่าความเด็กน้อยอ่ะ
อืมไร้เดียงสาอืม
ใช่ป่ะที่แบบไร้เดียงสาฉะนั้นน่ะถ้าเราทำงานหรือเราต้องคิดงานหรืออะไรที่มันมีความจริงจังอะไรอย่างเงี้ยมากอะมันจะไม่ได้ผล
ใช่ใช่
มันจะไม่ได้เสริมกันครับยกเว้นว่าคุณทำงานเกี่ยวกับเด็กอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมอาจจะแบบว่าคุณเป็นอะไรนะพี่เลี้ยงเด็กอนุบาล
อืม
อาจจะ work
อืมใช่หรือว่าทำงานในสถานบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้อืมก็จะเหมาะ
อ่า ใช่ อืม
อืม คือจริงๆต้องบอกว่าดาวทุกดวงอ่ะมันแบบไม่ได้ร้ายโดยทีเดียวเนาะถ้าสมมติว่าเราอ่ะพื้นฐานชีวิตเราอ่ะเหมาะกับดาวแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราอยู่ก็ได้
อืม อืมใช่มันก็ต้องอย่างที่บอกมันก็ต้องดูคนด้วย
อืม ใช่ใช่อืม
นะครับ นะซึ่งแล้วเนี่ยถ้าเราถามเขาเรียกว่าอะไรเชิญซินแสมาเขาดูทุกอย่างไง
ใช
ฉะนั้นการดูฮวงจุ้ยทีนึงไม่ใช่แค่ไลน์มาถามทิศนี้ได้ไหมคะ
่ อืมมันคร่าวเกินไปเนาะอืมใช่เราต้องอย่างที่บอกค่ะเราต้องทำพลังงานให้เป็นหนึ่งเดียวคือเราต้องเลือกสถานที่ที่
มันไม่ใช่ มันเข้าเกินไป
เสริมกับดวงเราให้ดวงเราดีขึ้นค่ะเราก็ต้องแบบเลือกการซื้อการจองการ
อืม
renovate ต่างๆเนี่ยต้องเลือกฤกษ์ยามที่ดีด้วยเป็นฤกษ์ที่ไปส่งเสริมสถานที่และเป็นฤกษ์ที่ส่งเสริมตัวเราด้วยค่ะคือต้องแบบครบวงจรทุกอย่างอย่างเงี้ยถึงเรียกว่าดี
อ่ะใช่ อืม
อืม
เนาะโอเค ก็ประมาณนี้ใช่ไหมคลิปนี้สรุปว่าคอนโดนี้ถ้าเราไปอยู่เราจะบอกเซลว่า
อืมประมาณนี้ ขอดูก่อน
ขอดูก่อน <laughs> นะขอคิดดูก่อนนะครับนะครับ
<laughs> อืม
ไม่ได้ซื้อสักทีหนึ่ง
เออ
<laughs> ใช่ขอคิดดูก่อนนะ
โอเค งั้นก็ประมาณนี้ ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยค่ะ
ได้ครับแล้ว
อืม โอเค
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ค่ะ บ๊ายบาย